สวัสดีครับทุกคนวันนี้ได้อยู่กับเกมโกด็ s ชิชิมะด e c t o เตอรคันะครับวันนี้ผมจะพาไปปลดล็อกเอขาเรียกว่าอะไรวะเป็นหนึ่งนบะเป็งหนนะทุกคนไอ้เหี้ยสะญลรักบังไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อ๋ออ,อ,อ,อย่างนี้เกาะม้าซาไคนะครับดูแล้วแม่งน่าจะเท่นนะดูผมก็ยังไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปเอากันนะครับก็ก่อนอื่นเลยเราต้องมาที่จุดตรงจุดนี้ เพื่อที่เราจะมาฟังเรื่องปลาลัปลาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไปคุยที่ค่ายของซูเนเนี่ยมันจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งหลบๆอยู่ในบ้านหน่อยครับพอเราคุยปั๊บเนี่ยเขาจะพูดถึงเนี่ยการเล่าถึงอ่าวซาโซเนี่ยเราต้องไปคุยที่บ้านของยามอีทีนะหมู่บ้านซูเน่หาผู้ชายคนหนึ่งที่พูดถึงอ่าวซาโซให้เจอนะอันนี้ก็จะปลดออกมานะครับ 誰だははだ気に知らららららららなないないこと思ったたたががが旅のものだが島かかかか出れれれずにに乗りりりりししち昔をを聞かにはなりませんが皆で手を取り合いも乗り越えよからどれほどほ苦しめられたか サンマーイングのサンマーイングのサンマーイングのサンこーイングのサンマーイングのサはマーイングのサンマーイングのサンマーイングのサンマーイはグのサンマーイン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 グのサはマーイングのサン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 マーイングのサはマーイングのサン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 マのサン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  堺の境だ境の馬はおぞましき荒駒あるじの心を映したまクロなる鎧をまとうえたり一とりはずいぶんなぬかりをいたしたおのがせがれを伴ったのだ我らはせがれを虜りことなした死に飢えしやまの父を釣り出すためだ グローンの境は罠へと飛び入った<ー>その荒駒も無残に死んで人斬きりとせがれのみただ生き残り逃げおった卑怯者よ虚偽を申すなすべ <laughs> てざれことだ俺は戦場だにのでこの目で指示を見たんだよ俺もだどういうことだ我が名は坂井人坂井正しの着男 父は息を救おうとなされた救人を殺してか俺らこそ恩を仇で返しよって恩なんて感じじゃねえ仇討ちのために生きに来たんだな嘘つきではあるが敵として着る気はない、うん、まだ敵じゃないだけだやめとくれまるで犬の喧嘩だよ仇討ちではない助けに来たのだ父上の馬鎧のことだが あの日以来ユキ知らずだろうなアリカを知りたいオオタ家族と戦うために使う侍に教えるくらいなら死ぬ方がマシだお侍もう出てってくれ帰り帰り เฮียเอ้ยเ,ออเคี้ยงกันอย่างนี้เลยเหรอเคี้ยงกูหักปาเลยสัดเต๋เอเตอฟังเตยวฟังล่เอเข้าไปในค่ายเหรอทางนี้เปล่าวะอ่าแบบอีซี่อเปล่าวะถึง นี่ไงเราแอบฟังได้เอ้ยขออื่นเลยเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนตาให้เข้ากับสถานการณ์นะครับอันนี้ผมตั้งไว้เป็นผมตั้งไว้เป็นชุดแล้วก็ไอ้นาฬปิศาจเนี่ยผมตั้งเป็นแบบเงียบงันกับเครื่องรางเงานะครับทำให้ศัตรูมองเห็นเรายากขึ้นนะครับล้อกัไปที่ค่ายเพื่อฟังเรื่องราวให้จบแล้วทำไมต้องไปตรงนั้นนะ่ะเข้าไปยังไงวะอ๋อรู้ละ เฮ้ยเขี้ยรอบค่าได้ปะเนี่ยว้าแล้วไงเย้เอ้ยเดินนะไฮ้เวนไอ้เลวอูู้จะไปยังไงวะไม่ให้มันเห็นนะอ๋อมันไปแล้วไปแล้ว サムライノコトー、チ<は>りするなサナコトー、オニに、キりロングバイ、ロングシナタん、ィ、ウィ、ウに。ウィ、ウィ、のィ、ウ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 の語りのィ、ウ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 ィ、 人斬りとせがれは戦場谷へと逃げ走る酒井は足を引きつつ進み副兵どもに行きあったそこで待ち受けたる兵は鈍き刀の数人のみされとそれにて事足りたただ人たちが酒井正の支急を奪った<ん>侍どもは逃げ帰り 我らは堺の馬から鎧を吐いたそれからは息のたけき馬に鎧を着せたがいずれも乗り手をあやめたのだあたかも人斬りの怨念がたたるがごとくな<ー>しかしてこれを言いだなる秋うどへと売り渡した。

แค่เนี่ยนะคดกลับทางเดิม,มะเนี่ยเจอ่งจะโยนกูออกไปอีกป่าวะ <c oughs> เต๋ออกเหรอ,อให้มันเห็นหน้าไปเลยได้ไหมไอแ้แปะโยนกูออกไปที โยนนี่โยนกูออกไปคุณถูกพบอ่าไม่เป <all> ็นไรถือ <Rey> ว <k> ่าเราได้แต่ฟังแล้วผมว่าขี้เกียจเลยว่าออกแล้ยเฮียอ่าได้ด้วยออกแบบทางรัฐแล้วก็ปีนเกาะก็เป็นเดิมเครื่องยนต์กายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นอ่าชุดนักเดินทางนี่ครับมันจะดีมากๆเลยในในโลกที่แบบเราแบบเพิ่งสำรวจนะนะเพราะว่าเนี่ยด้านขวาเนี่ยเห็นไหม มันจะมีประโยชน์มากๆากับการ explore หรือว่าการสำรวจนะครับการเดินทางจะเปิดมองมแห่งสงครามอีก30%แห่งในแผนที่ใช้ภาษาไทยยังไงเหงมันวะเออแล้วก็คอนเทลเลอร์จะสั่นเมื่อคุณเข้าเข้าใกล้วัตถุลำค่าในระยะ60เมตรก็คือมันจะมีไม่สั่นไม่พอนะครับผมเห็นว่ามันมีเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหิ่งห้อยสีเขียวอะเออขึ้นปกระิบกระิบกระริบยิ่งมันกระระิบทีเนี่ยแปลว่าเราอยู่ใกล้แล้ววัตถุสำคัญ แล้วก็ที่สําคัญเลยคือเปิดหมอกเนี่ยคือสําคัญมากมเนี่ยหมอกพวกเนี้ยหมอกที่เป็นบางแผนที่อยู่เนี่ยถ้าเราใส่ชุดไอ้นักเดินทางเนี่ยนะครับมันก็จะทําให้เราเปิดได้ง่ายมากๆเลยนะปลาด้วยวะแล้วข้างในต่อเลยอ,อยู่ตรงนี้อ้ามก็อ,อยู่ตรงเรานี่ว่าดึนนะ เลือกไว้แล้วด้วยลมมันพัดไปทางไหนโอ้ไม่ยากดูท่าจะง่ายวะ่ะอันนี้คือเดือนนี่หว่าโดดไปเกาะเกาะปับ๊บโหนโหนปับ๊บเกายยะไอ้ย่ะ ถ้าเกิดว่าโควิ the flow เนี่ยไปแบบสัญชาตญาณผมคิดว่าน่าจะไปทางนี้จึ๊บ นี้มันน่าจะให้เราดึงลองอมาเพื่อที่จะหักเสารกระโดงเรือเพื่ออะไรปื้อขอให้วุ้ยเป็นยี่อะไรเนี่ยอ๋อมันน่าจะไปหักแล้วใช่ไหมเจ้อ๋อเข้าใจละเก๋เค๋เราเนี้ยรานี้ยเราเนี้เข้าใจอะไรของกูอ่ะเนี่ยอ๋อโห ถ้าไม่โดดนี่ไม่รู้เลยอือ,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 อืถ้าไม่โดดนี่ไม่รู้เลยจริงจรงิมันก็คงไม่ให้เราง่ายๆขนาดนั้นชิลๆแบบเดินไปเก็บนะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะยากในระดับหนึ่งพัทเซลิลมา,าจะแน่นหนาในระดับทำไมกูได้ยินเสียงมันลาวะ่ะว้าย ว่าแล้วแล้วไงอะจินกูอ๋อกูจะต้องวิ่งหรือเปล่าอันนี้ดึงเพื่อะอะไรอ่ะดงะึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะแต่เราล่อเ็าดูโล่งมากเลยไม่น่ามีอะไรดึงแม่งกันอ๋อนี่น่าจะหล่นล,ลงมา คงไม่หรอนะคนับกูตายนะสัตว์เด้ยอขอขึ้นหน่อย,ยเฮ้ยเครื่องเกาะของมา้าเอ้ยอะไรวะมึงก็พิ่พ์ผาป่ะเหี้ยอะไรอะเนอะเอาๆจินกูจินกูจินกู ก็พินอะไรวะโอ้ยหย่าแพนพินอะไรอ่ะ่ป็นนะอ๋อน่าจะต้องขึ้นไปตามอันนี้ก่อนแหละครับว่า ไม่ได้เลยหิ่งค่อยกระดิกนี่กูกระสันเลยเฮียไปเบิดคตอวันตนนี้หิ่งค่อยมันสั่นอยู่ที่ตัวผมเป็นเนืองๆน,นะครับเลิกสั่นไปแล้วอะแล้วมันต้องมีอะไรอยู่ตรงเมื่อกี้แน่ๆ แล้วก็น่าจะให้เรากลับไปที่เดิมอืมแล้วก็ไปเริ่มมาใหม่เจ้าผ่านไปน่าเราต้องเป็นอย่างนั้นนั่งว่าละน่าใช่แต่ไอ้สัส่นๆเนี่ยเมื่อกี้พอเราเราเลยไปแล้วเนี่ยมันไม่สั่นแล้วนาะเว้ยแต่ว่าไอ้ของเนี่ยแม่งต้องอยู่แถวนี้ จะหาไม่เจอแค่นั้นเองอ๋อถ้าถือรืออยู่บนเรือวะส่วนใหญ่แล้วไอ้หินข้อนี่มันจะพาไปหาบันทึกนะนี่เพื่าวะเฮ้ยเห็นอะไรก็พริบก็พริบแน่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 นเอ๊ะมีเปล่าวะคิดไปเองโถ่จัดหลอดไปเองนะครู ส้นตีนอะไรตรงนี้วะมึงทำกูอยากรู้มากเลยนะเนี่ยไอ้เฮียแล้วดนหลงไปแม่งก็ไอเฮียแม่งเอ้ย ท่านกู้มชมทุกคนสงสัยเหมือนผมอย่างหนึ่งไหมสงสัยมากนะว่าพ่อของจินซาไคเนี่ยด้วยศักดิรีของซามูไรเวลาใกล้ตายเนี่ยเขาร้องขอชีวิตกันเหรอวะเขาร้องขอให้ลูกชายตัวเองช่วยอวะ ตรงนี้ผมกับแฟนผมคิดเหมือนกันนะว่ามันไม่ควรจะเป็นไปอย่างนั้นไม่รู้สินะเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแต่ผมคิดว่ามันแปลกๆว่าจินทำไมเจ้าไม่ช่วยข้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหแล้น่ะรอน้มามันจัดไปก่อน จีนไม่เจ้าไม่ช่วยพ่อของเจ้านะเพลงเลยโดนหมอเนี่ยแหละคุณออืมัมนซัดกันนำอ่าอ่าอ่า ลงตรงนี้ว่ายเข้าไปได้ไหมเออเฮียท่านได้เฉยเลยสัตว์จะไม่มีอะไรฮะโอ้โหโสดเกาะไม่ได้ด้วยแล้ว่คยเข้ามาทำเฮียอะ้รวะไปเไป อ๋อน่าจะเป็นตรงนี้มาตามแบบทุกคนผมมาใกล้จะเจอแล้วล่ะใกล้แล้วใกล้แล้วอีพยซีมขู่เราตัวจะตรงนู้นไปตรงนี้ตัวจะตรงนี้ก็ตัวไฮ้ขึ้นแ,แรงจัดประมาณไม่ได้เลยตอนแรกกูวันนึงก็แบบปเปียกแค่นั้นเองแบบไม่ไม่ค่ออะไรเท่าไหร่ไม่ใช่แล้วไอ้เฮียก็เด้งเลย เอารีบเร็วจินปึ๊บปึ๊บป๊าบ,บกะไหนต้องเจอแล้วล่ะวินาทีเนี้ยนี่ไงทุกคนเจอแล้วเก็บไปเลยเก็บรถก็มาซาใคร ノブ、ループラークノブ、私私 <laughs> ののよく似合ってる。ノロワレティヨート、オレオトスデナイゾウエノマノヨーダ、ナガレアったかノブ行くぞ อได้เวลาลองของเกาะม้าตอนที่สองเกาะมามันเิงชดซกคเสิรเพิ่งนแล้วเดีามีโอกาสต่จากนี้น้อยลงเมื่อถึงจุตีเยดโดไปเอาไหมชัดมาของมันขึ้น อุ้ยอืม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 อุ๊ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยนี่แม่งลำบากมากอืมอืมอืมเฮ้ยมีตัวมีตัวมโนอยู่มีตัวมัมโนอยู่กิ้งกงด่ามาด่ามาป้อง ไม่ได้แล้วเวลานี้นี้ตัว,วอะไรของมันวนะเนี่ย โอ้ตายแล้วจินกูโอ้ยอ้ยอาวแล้วไอไมาพุงมันไม่สมก่อวะเฮ้ย ไมจะตายเนี่ยชนแม่ไม่เฮ <Now. S 2> ียไม่ลงไปฟันเลยสั์ลงไปฟันเหรวตายหน้าหีจมไปเลยขอสักหน่อยเว้ยอือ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  不用 ได้撒โอเคครับทุกคนก็สำหรับวัน <exception> นี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ของโกะชิชิมะช่วงนี้นะครับน่าจะเป็นโกะชิชิมะกับมาร์เชลนะครับถ้าใครได้สอบเกมนี้อยู่ก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกติดตามผมไปด้วยผมจะเอาทิปใหม่ๆมาเสนอเสมอนะครับช่วงนี้ว่างครับไม่มีอะไรทำโอเคครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย